ค่ะตอนนี้สัญญาณถ่ายทอดสดของเราพร้อมแล้วค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านทั้งผู้ปฏิบัติผ่านระบบ Zoom Meeting และปฏิบัติผ่านระบบ YouTube เข้าสู่กิจกรรมนิรสาสมาธิออนไลน์ ประจำวันพระที่ 7 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ ซึ่งวันนี้ตรงกับวันอังคารขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ปีมะเส็ง และวันนี้ก็ตรงกับวันออกพรรษา ซึ่งเป็นวันสำคัญของพุทธศาสนาอีกหนึ่งวันนะคะ ในลำดับแรกขออนุญาตนำพาทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการรับอุโบสถศีล ซึ่งเช้าวันนี้เราได้รับความเมตตาจากท่านพระครูปุญญาภิวัฒน์หลวงปู่บุญส่งสิริธรรมโม ท่านเมตตามาเป็นประธานในพิธีรับอุโบสถศีลให้กับพวกเราในเช้าวันนี้ค่ะ ในโอกาสนี้ขอกราบอาราธนานิมนต์หลวงปู่นำกล่าวบูชาพระรัตนตรัย และขอให้ทุกท่านกล่าวตามค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนามามิ กราบนมัสการพระอาจารย์ และขอเชิญทุกท่านกราบถวายความเคารพ ท่านพระครูปุญญาภิวัฒน์หลวงปู่บุญส่งสิริธรรมโม องค์ประธานในพิธีโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์ ลำดับต่อจากนี้จะเป็นการรับอุโบสถศีลขอให้ทุกท่านตั้งใจกล่าวคำอาราธนาอุโบสถศีลโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ มะยังพันเต ติสรเนนะสหะ อัตถังคสมนาคตัง อุโปสถัง ยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสหะ อัตถังคสมนาคตัง อุโปสถัง ยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสหะ อัตถังคสมนาคตัง อุโปสถัง ยาจามะ
ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พึงว่าไปตามบทนะโมดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
จงตั้งใจถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะที่พึ่ง ที่เคารพนับถือของข้าพเจ้า ตลอดชีวิต พึงว่าไปตามบทดังนี้ แม้ครั้งที่สองว่าครั้งที่สามก็ว่าไปตามบทดังนี้ พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณกัมมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรัมมจริยาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาณฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิการโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวานิตวิสุกดัสนามะราวันทวิเลปนะธารณมณนวิภูสนัทธานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจะคีตวาทิตวิสุกทัสนะมาลาคันทะวิเลปนะธารณะมันธนะวิภูสนฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติสีเรนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ ค่ะ ณ ตอนนี้พวกเราก็ได้รับอุโบสถศีลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลำดับต่อจากนี้ขอโอกาสหลวงปู่เมตตาให้โอวาทธรรมแก่คณะผู้มาปฏิบัตินิรสาสมาธิออนไลน์ประจำวันพระนี้ด้วยเจ้าค่ะ
เจริญสุขสวัสดีทุกท่าน วันนี้ ก็เป็นวันสำคัญ ทางพุทธศาสนา วันพระ 15 ค่ำ เป็นวันสุดท้ายของการจำพรรษา ตลอดเวลา 90 วัน ไตรมาสหนึ่ง ก็มี 3 เดือน ที่เราปฏิบัติเคร่งครัด เริ่มปฏิบัติในทางธรรมวินัยของเรา ในทางพุทธศาสนา เราสอนให้เป็นคนดี เราก็เป็นคนดีคนหนึ่ง มีความตั้งใจมั่น ยึดถือ พระพุทธเจ้าเป็นหลัก นับถือพระธรรม เป็นหลัก นับถือพระสงฆ์เป็นหลัก เรียกว่าเราลองถือที่สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่พึ่งของเรา เราอาศัยชีวิตของเราอาศัยอยู่ในโลกนี้ โลกนี้ตั้งอยู่มานมนาน หลายพันปี 5,000 ปี เรียกว่าตลอดเวลา โลกหมุน ชีวิตของเราก็หมุน เรามีโอกาสได้เกิดขึ้นมาบนโลกนี้ พบพระพุทธศาสนา ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดี เราก็อยู่ในศีลในธรรม รักษาศีลปฏิบัติจิตใจของเราให้มีความแจ่มใสเบิกบาน ในหน้าที่ของเราที่ปฏิบัติทุกวัน เรามีความเข้มแข็ง ตั้งจิตตั้งใจมั่นคง รักษา ความดีรักษาจิตของเราไม่ให้ตกต่ำ ให้เป็นที่พึ่งทางจิตใจของตนให้ได้เสมอทุกเวลา วันเวลาผ่านไป การเวลาผ่านไปไม่รอใคร ไปเรื่อย ไม่มีแล้วว่าวันนั้นวันนี้จะรอคุณความดี เราก็ตั้งใจมีสติอยู่ทุกเมื่อ มีสติทุกเมื่อและลึกว่าเราทำอะไรอยู่ อะไรที่เรามีอยู่ในขณะนี้ เรามีจิตสำนึก ในพระพุทธเจ้า ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หลวงพ่อก็สอนพวกเราตั้งให้อยู่ในคุณความดี เราก็ตั้งอยู่ในคุณความดีเหมือนกันกับหลวงพ่อทำ ตลอดหลวงพ่อ100 ปีท่านปฏิบัติ เราก็ปฏิบัติตามท่าน ในฐานะที่ท่านเป็นครูเป็นอาจารย์ของพวกเรา เราเป็นศิษย์ของสมเด็จพระญาณวชิโรดม พุทธาคมพิสิทธิ์ จิตตานุภาพพัฒนานิโลก สาธกธรรมวิจิตรวิเทศศาสนกิจไพศาล วิปัสสนาธุราธร ธรรมยุติกคณิสรบวรสังขาราม สถิตณวัดธรรมมงคลเทานนทวิหาร พระอารามหลวงเขตพระโขนงกรุงเทพมหานคร เราก็เป็นลูกศิษย์ของท่าน ท่านได้ดิบได้ดี ท่านไปถึงไหนแล้ว เราก็ไปถึงนั่น ท่านสอนให้เราตั้งอยู่ เราก็ตั้งอยู่เหมือนกับที่ท่านสอน ให้นับถือพระพุทธธรรมพระถังพระสงฆ์ นิตระ นิสรณไตร อย่างพระไตรรัตนะ ไม่มีสิ่งใดที่เกินไปพระรัตนตรัยได้ เราก็ยึดถือ คุณความดีเหล่านี้อยู่ในจิตใจของเราทุกเมื่อ นึกถึงเมื่อไหร่ก็พุทโธภาวนา นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นหลัก นึกถึงพระธรรมเป็นหลักนึกถึงพระสงฆ์เป็นหลักตั้งใจอยู่ในรัตนตรัยนี้ เราก็ไม่ประมาท เราตั้งอยู่ในศีลของเรา ศีลของเรามีกี่ข้อ ก็มี8ข้อ ห้ามฆ่าสัตว์ ห้ามประพฤติผิดในกามห้ามลักของของเขา ห้ามพูดปดพูดประมาทเหล่านี้ ก็เป็นข้อที่เราเว้นปฏิบัติ เราก็ได้ปฏิบัติกันมา ในฐานะที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ เป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าเป็นลูกศิษย์ของตถาคต เราก็ตั้งใจมั่นว่าเราทำแล้วเราได้เราดี เรามีในคุณของที่ปฏิบัติ เรามีศีลคุ้มครองเรา ให้เราตั้งอยู่ ด้วยความอายุยืน ไม่มีโรคไม่มีภัย มีอายุวัฒนะ โดยรัตนตรัยเป็นที่พึ่งยึดที่ยึดดื่นน้ำใจของเรา ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ไม่ละไม่เลิกในสิ่งที่เราทำอยู่ สิ่งที่มันมา ข้างเราก็เรียกว่ามาปล่อยวางไป ไม่ใช่ของแท้ เราเอาของจริง ของจริงคือจิตใจ จิตใจมั่นคงยึดถือในสิ่งที่เราควรนับถือ นับถือพ่อแม่ ก็เป็นอุปการะคุณ นับถืออาจารย์ก็เรียกว่าเป็นอุปการะคุณ นับถือพระสงฆ์ก็เป็นอุปการะคุณนับถือเพื่อนสหธรรมิก ก็เป็นเพื่อนสหธรรมิก เรียกเป็นเพื่อนเป็นฝูงไปด้วยกันมาด้วยกัน นี่เรียกว่าตรงไปตรงมามัชฌิมาปฏิปทา เราปฏิบัติเราเป็นนักปฏิบัติธรรม เราต้องรักษาจิตใจของเราให้สูง ให้อยู่ในธรรม ไม่เหมือนกับคนสมัยใหม่ คนสมัยใหม่หรือว่ามนุษย์สมัยใหม่นี้ ไม่ถือเอาความ ถูกต้องเอาแต่ความถูกใจเป็นใหญ่ เรียนสูง แต่ จิตใจนั้นมันไม่พัฒนา จิตใจไม่จดจ่อในคุณธรรม ประพฤติ ขัดแย้ง เอาความทุกข์มาใส่ตัว สร้างความทุกข์ความเดือดร้อน มีกิเลส มีตัณหา สร้างกิเลส ให้เกิดกิเลสเกิดตัณหา พัฒนาไปในทางนั้น เรียกว่าเป็นคนที่เป็นไปตามยุค แต่ยุคโบราณนั้น คนสมัยเก่าเป็นยุคโบราณ ถือดี ถือดีถือชั่ว เอาเป็นหลัก สิ่งที่เป็นความดีก็ปฏิพฤติปฏิบัติ สิ่งที่เป็นความชั่วก็ละเลิก พยายามปฏิบัติให้น้อยลงในสิ่งที่ไม่ควรทำกิเลสตัณหา ก็ไม่ได้เพิ่ม สร้างบุญกุศลให้เพิ่มกุศลบุญกุศลมากกว่า ก็หมายความว่าอากาศดี อากาศดีดีกว่าอากาศเสีย ถ้าอากาศดีก็อายุยืน มีวัฒนธรรมที่ดีอยู่ใน กฎเกณฑ์ที่ดี อายุก็ยืนยาวนาน ถ้าไปอยู่ในอัตคัด อากาศไม่เพียงพออาหารไม่ดี สุขภาพก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นสมเด็จของพวกเราจึงได้ว่า เราอาศัยสิ่งใด ต้องรักษาสิ่งนั้น เราอาศัยศีลเป็นที่พึ่ง เราก็ยึดศีลเป็นหลัก เป็นประธานเป็นใหญ่ในตัวของเราศีลที่เรารักษา มันก็คุ้มครองเรา ปฏิบัติเรา ให้เราไม่ตกอยู่ในที่ชั่ว ให้เราตกในที่ต่ำต้อย ให้เกิดในความฉิบหาย เกิดความวุ่นวาย เกิดเสือกกระสน วุ่นวายเป็นทุกข์ ความเดือดร้อน เพราะฉะนั้นเราละเราเว้นเราปฏิบัติในทางดี ไม่มีโอกาสที่จะตกต่ำได้ เพราะเราตั้งอยู่ในคุณเครื่องแห่งความเป็นผู้ดี เป็นผู้มีศีลและธรรม มีศีลประจำตัวมีกายรักษาดีมีความเข้มแข็งมีจิตใจมั่นคงในพระพุทธเจ้า มีจิตใจมั่นคงในคุณพระธรรมมีจิตใจในคุณพระสงฆ์ เราอาศัยสิ่งรัตนตรัยนี่แหละว่านัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวลัง พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา พระธรรมเป็นที่พึ่งของเราพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา เราอาศัยรัตนตรัยอยู่ในศีลในธรรมแล้ว ศีลแปดเราก็มีจิตใจเราก็มีความมั่นคงก็ยิ่ง รักษาก็ยิ่งมั่นคงในตัวเรา เราจะไปอาศัยทรัพย์อะไรที่มันพึ่งพาได้ ทรัพย์ภายนอก จะเป็นบ้านเรือนมันก็ไม่ได้อยู่กับเรา มันก็เก่าก็แก่ไปเหมือนตามกาลรถลาก็เหมือนกัน ต้องเก่าต้องแก่ต้องค่ำต้องฆ่า ต้องชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันสังขาร เกิดมาก็ต้องมีเจ็บ มีป่วยมีไข้เป็นเรื่องธรรมดาของสังขาร แต่ว่าใจนี่อย่าให้เป็นไปตามนั้น ใจต้องเข้มแข็งแม้ว่าอายุมาก ร่างกายไม่ค่อยดีแต่ว่าใจสู้ เอาธรรมะเข้าช่วย ธัมโมหวิรติธรรมจารีปฏิบัติธรรมยึดธรรมเป็นหลัก รักษาศีลเป็นหลัก ศีลไม่ด่างพร้อย ศีล ไม่ทุศีล ไม่ปฏิบัติศีลให้เกิดความด่างพร้อยให้ความเกิดความเศร้าหมองทางจิตใจในทางศีล เรามีศีลที่ดี เราก็รักษาศีลของเราไปตลอด ระยะเวลาที่เรารักษาอยู่ มีชีวิตอยู่เราก็ต้องรักษา ถ้าไม่มีชีวิตก็เรียกว่าตายไม่มีโอกาสที่จะปฏิบัติได้ เราก็เรียกว่าภพหน้า ภพมันมีหลายภพภพปัจจุบัน หรืออดีตชาติที่เรียกว่าอดีตมาแล้วผ่านมาแล้วชาติก่อนๆโน้นไม่รู้กี่ชาติร้อยชาติพันชาติ500ชาติก็เรียกว่าไปเรียกว่าเป็นไป ตามกาลเวลา แต่ปัจจุบัน เรามีชีวิตอยู่ เรามีพระพุทธเจ้า เรามีพระธรรมเรามีพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เราอาศัยรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง พุทโธธัมโมสังโฆเป็นที่พึ่งทางใจ เราอาศัยใจของเราเป็นใหญ่ คิดดีทำดี สิ่งที่มีความชั่ว สิ่งที่เป็นหายความหายนะ ก็อย่าได้พฤติปฏิบัติ เวลาเราปฏิบัติ เราก็นึกถึงผู้ที่ปฏิบัติเป็นแนวทางของเรา คือเจ้าพระคุณสมเด็จของหลวงพ่อของเราเนี่ยทำความดีมาตลอด เวลา100 ปีมา เดี๋ยวทำ ประโยชน์สุข ให้กับลูกศิษย์ลูกหา ให้กับ ญาติโยมสาธุชนผู้ที่เป็นศิษยานุศิษย์ เป็นปึกแผ่นแน่นหนา สร้างสถาบันพลังจิตตานุภาพ เราอยู่ด้วยความสงบสุข เราก็ต้องอาศัยธรรมะเหล่านี้ เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงเป็นเครื่องชุบจิตใจของเราให้ชุ่มชื่นในธรรมะธรรมของข้อปฏิบัติที่เราทำอยู่ เดินจงกรม ก็มีสติ ภาวนาก็มีสติ นั่งนอนก็มีสติยืนก็มีสติเดินก็มีสติ มีสติทุกเมื่อ มีศีลทุกเมื่อ แม้ว่าเราจะสิ้นลมไป ก็ถือว่าไปดี เป็นสุขโตไปดี ไม่ใช่ทุกข์ไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อน ไปดีแล้ว ไม่ทรมาน ถ้าคนที่ไปทรมาน ก็เรียกว่า เป็นกรรม ของใครของเรา เราต้องทำกรรมดี กัมมุนามัตตีโรโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ผู้ที่มีศีลมีธรรมก็ย่อมเป็นตามศีลผู้มีศีล ผู้ไม่มีธรรมก็เกิดความลำบาก เกิดความเดือดร้อนเกิดความวิปฏิสารเกิดความลำบากใจลำบากใจปฏิบัติอะไรก็ทำอะไรไม่ถูก เพราะฉะนั้นเรามีศีลแล้ว มีกายที่ดีแล้วรักษากายของเราไม่ให้ตกต่ำพูดแต่สิ่งที่ดี จิตใจก็เรียกว่าวาจา พูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่เป็น ของเล่นหรือว่าตลก โปกฮาเราไม่เอา เราพูดแต่สิ่งดีๆ ทำดีคิดดีทำดีปฏิบัติดีตั้งตนในคนดี เรียกเป็นผู้มีศีลเป็นคนที่เป็นแบบอย่าง เป็นบุคคลที่ควรเคารพนับถือ เพราะฉะนั้นเราบูชาสิ่งใดบูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคารมุตตมัง บุคคลที่ควรบูชาควรกราบไหว้ความนับถือ ก็เคยเป็นบุคคลตัวอย่างที่ดี เพราะฉะนั้นมีคนที่ทำเป็นตัวอย่างที่ดีให้เราแล้ว เราก็ปฏิบัติดีตาม ทางของท่าน ที่ท่านแนะนำบุรพาจารย์ทั้งหลาย หลวงปู่ทั้งหลายที่อบรมสั่งสอนเราก็ได้ฟังธรรมฟังเทศมาเป็นจำนวนมาก สิ่งใดที่มันดี ที่จะยึดเหนี่ยวเป็นจิตใจของเราได้ เป็นแนวทางที่จะปฏิบัติ เราก็เอามายึดมารักษามาระลึกมาเรียนทำตามคำแนะนำที่ท่านชี้แนวทางนั้น เป็นไปตามนั้นชีวิตของเราก็จะเป็นไปตามนั้น มีความสุขมีความสบาย สบายใจเพราะว่าเรามีศีลเป็นที่ตั้ง มีศีลเป็นที่ตั้งแล้ว มีจิตใจเป็นที่ระลึก มี แนวทางที่ดี เราก็ ตั้งจิตตั้งใจ ทำสิ่งที่ปลายชีวิตแล้ว ออกพรรษาแล้ว เรามีโอกาสที่จะทำบุญได้ สะสมบุญไว้เป็นกำลัง ว่า คนที่ไม่มีกำลัง คือไม่มีกำลังที่จะทำ เรามีกำลังที่จะฟังเทศน์ เรามีกำลังมาถือศีล เรามีกำลังมาปฏิบัติธรรม เรามีกำลังเดินจงกรมจิตภาวนา สร้างคุณค่าให้เกิดเป็นในมีในตน มงคลเกิดแล้วในชีวิตของเรา อายุเราก็จะตั้งอยู่ ด้วยความไม่ประมาท คือตั้งอยู่ในศีล ตั้งอยู่ในสมาธิตั้งอยู่ในปัญญาของเรามีสติปัญญาเฉียบแหลม มีการป้องกันตัวของเรา ไม่ให้ตกในทางที่ดีที่ไม่ดี ตกในทางที่ดีเรียกว่าไปดีมาดี เพราะฉะนั้นเรามีบุญแล้ว บุญกุศลเป็นที่พึ่งของเราปุญญานิปโรกตมิงปฏิทาหุนติปานินัง บุญเป็นที่พึ่งของเราเราอยู่ในศีลแล้วบุญก็คุ้มครองเรา ไม่ตกไปในทางที่ต่างๆเพราะฉะนั้นขออำนวยอวยพรต่างๆที่ประสบความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงออกพรรษาแล้วให้ทำหน้าที่ของตนเหมือนกันกับที่ไม่ออกรักษาจิตรักษาใจให้มีความมั่นคงพุทธศาสนานับถือผู้ที่ควรนับถือปฏิบัติในสิ่งที่เราเคยได้ปฏิบัติมาก็ขอให้จงเจริญทุกเจริญธรรมในทุกโอกาสนั้นเถิด
สาธุ ในลำดับต่อจากนี้ขอเชิญตัวแทนผู้เข้าปฏิบัตินิรศาสมาธิออนไลน์เข้าถวายปัจจัยธรรมแด่หลวงปู่ค่ะขอเชิญทุกท่านพนมมือขึ้นค่ะสาธุการพร้อมกันนะคะ สาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิ
ยะถาวริวหาปูราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโต อินนังเปตานังอุปกัปปติชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวจมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโนปนรโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัมภโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังอุตาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขัง อารังเตอัตถลตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรงคาสุขิตาโหทัสสะสัพเบหิยติปิเตอัตถลตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรงคาสุขิตาโหทัสสะสัพเบหิยติปิเตอัตถลตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรงคาสุขิตาโหทัสสะสัพเบหิยติปิภวตุสัพพมังคระราคันตุสัพพเทวตาธัมมบุญธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคระราคันตุสัพพเทวตาธัมมธรรมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตวตุสัพพมังคระราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุ ค่ะในนามของคณะผู้เข้าปฏิบัตินิรสาสมาธิออนไลน์ประจำวันพระนี้ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของหลวงปู่เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะที่วันนี้ได้เมตตาให้อุโบสถศีลและให้โอวาทธรรมแก่คณะผู้เข้าปฏิบัตินิรสาสมาธิออนไลน์กราบขอบพระคุณและขออนุโมทนาบุญกับหลวงปู่ด้วยเจ้าค่ะสาธุ
เจริญพร
ค่ะและณโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านกราบถวายความเคารพท่านพระครูปุญญาภิวัฒน์หลวงปู่บุญส่งสิริธรรมโมองค์ประธานในพิธีโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์
เจริญพร
ลำดับต่อจากนี้ขอกราบอาราธนานิมนต์หลวงปู่นำกราบบูชาพระรัตนตรัยเราขอให้ทุกท่านกล่าวตามค่ะ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ กราบนมัสการพระอาจารย์ ค่ะสำหรับพิธีการช่วงรับอุโบสถศีลในเช้าวันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะขอกราบขอบพระคุณหลวงปู่เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะขอให้หลวงปู่สุขภาพแข็งแรงนะเจ้าค่ะ และลำดับต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านสวดมนต์ทำวัดเช้าโดยพร้อมเพรียง